ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องสัตว์ถูกสังโยชน์คือตัณหาผูกมัด ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสัตว์ หน้า 12 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 25 หน้าที่ 236 ข้อที่ 193 ภิกขุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นสังโยชน์อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลาย ถูกสังโยชน์ผูกมัดแล้ว ย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน เหมือนอย่างสังโยชน์คือตัณหานี้เลย ภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลาย ที่ถูกสังโยชน์คือตัณหาผูกมัดแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดการยืดยาวนาน บุรุษผู้มีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ท่องเที่ยวไปตลอดการยืดยาวนาน ย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏ อันมีความเป็นอย่างนี้ และความเป็นอย่างอื่นไปได้ ภิกขุรู้ซึ่งตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ โดยความเป็นโทษแล้ว พึงเป็นผู้ไม่มีตัณหา ไม่มีความถือมั่น มีสติอยู่